สวัสดีครับพี่น้อง คนไทย และพี่น้องแฟนเพจนักรบด่านเถื่อน แล้วก็แฟนเพจของลุงธนภัทร ก็หลังจากที่ออกจากห้องสัมมนา ที่สมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทย นะครับก็ มาอธิบายความกันนิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษ อยู่วันหนึ่งเหมือนกัน เราได้พบกับคุณหมอแท้จริง ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิ เอ่อเมาไม่ขับนะครับ เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนฝากคำถามไว้กับผมเนี่ย นานแล้ว บังเอิญว่าไม่ได้เจอท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมเองได้เจอกับคุณหมอแท้จริง ก็เลยถือโอกาสที่จะถามท่านให้กับพี่น้องประชาชน หลายคนนะครับซึ่งเป็นผู้ใช้แรงงานบ้างซึ่งเป็นประชาชนโดยทั่วไปบ้าง ก็ได้ฝากคำถาม ก็คำถามอย่างที่ผมถามผ่านไลฟ์สดอยู่ที่สมาคมผู้สื่อข่าวแห่งประเทศไทยแหละครับว่า ถ้าท่านเป็นประธานมูลนิธิ เมาไม่ขับ ไฉนเลยท่านไม่เสนอ ปิดโรงกลั่น ถ้ามันไม่มี มันไม่มีขายนะครับ ถ้ามันไม่มีขายประชาชนก็ไม่มีดื่ม คนก็ไม่ได้เมา ถูกต้องไหมครับ แต่ การมาเอ่อเหมือนกับรณรงค์เมาไม่ขับนี้ มันเป็นการออกระเบียบปลีกย่อยอีกมากมาย สุดท้ายวันนี้เราก็ได้พูดกันเอ่อพูดกันในเรื่องการตั้งด่าน การแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ควรได้ของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นประจำด่านหรือ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาง่ายๆนะฮะว่า สิ่งเหล่านี้ประชาชนคนไทยเดือดร้อนมาก เพราะว่ายังไงอะฮะถ้าเป็นการตั้งด่านเมาไม่ขับ เสร็จแล้ว มันส่งสารทุกเคสไปไหม แล้วก็มาออกระเบียบปลีกย่อยอีกมากมายกรณีที่ใบขับขี่ชั่วคราว กำหนด แอลกอฮอล์ในเลือดต้องไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นสิ่งที่ผมถามวันนี้ ก็เนื่องจากว่าประชาชนเขาก็ข้องใจ เขาเคยรู้แต่เพียงว่า อายุต่ำกว่าสิบแปด ต้องไม่มีแอลกอฮอล์ในมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในเลือดเนี่ยต้องไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัม เพราะยังถือเป็นเยาวชน ยังถือว่าเป็นเด็ก อันนั้นประชาชนก็พอเข้าใจได้ แต่คนอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี แต่มีใบขับขี่เป็นการชั่วคราว ตามที่มีระเบียบออกมาใหม่ นะครับที่บอกว่า ต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด ต้องไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คราวนี้มันก็มีข้อโต้แย้งกัน แล้วประชาชน ผู้ใช้แรงงาน เสร็จแล้วก็ จะถูกเอ่อ จะถูกเอ่อดำเนินคดีนะครับจะถูกดำเนินคดี ไปตั้งด่าน สองสาม ชั่วโมง นำประชาชน นะเอ่อประชาชนที่ถูกจับ เอาไปขังไว้บนโรงพัก นะบางที่นะบางที่บางที่ก็ไม่ต้องไปโรงพักตามที่เราทราบกัน ตามที่คนที่เขามีประสบการณ์ตรงนี้แล้วเขาร้องเรียนมา ว่าต้องทำยังไงถ้าไม่อยากไปโรงพักถ้าไม่อยากขึ้นศาลต้องทำยังไง อันนี้มันก็เป็นช่องโหว่และช่องว่าง เมื่อระเบียบต่างๆมันออกมายิบย่อย ประเด็นที่เราพูดคุยกันวันนี้คือ การควบคุมเจ้าหน้าที่ ผู้มีหน้าที่ปฏิบัติ ตามกฎหมาย ท่านควบคุมได้จริงหรือไม่ การปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ สรุปแล้ว ลงโทษกันได้จริงหรือไม่ ก็เป็นข้อคำถาม แต่วันนี้เราจะอยากจะถาม ประธานมูลนิธิ นะครับ คุณหมอแท้จริง ว่าทำไมท่านไม่เสนอปิดโรงเหล้า ท่านก็ยกเหตุผล ให้พวกเราฟังว่าถ้าปิดโรงเหล้า มันมีบางประเทศที่ปิดโรงเหล้าไปแล้วมันเกิดปัญหา ปั่นป่วนทั้งประเทศนู่นนี่นั่นท่านก็ว่าของท่านไป นะครับแต่ก็แสดงว่า ท่านก็ยังอยากขายเหล้าอยู่ นะครับ มัน จะเรียกว่ามันหาประโยชน์จาก เหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาเป็นภาษี เงินได้มาเป็นภาษีที่จะนำเงินมา ให้รัฐจับจ่ายใช้ใช้สอยได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ ส่วนมากเราจะได้ยินแค่ว่า เก็บภาษีจากภาษีบาป เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่รณรงค์กันแทบแย่ นะครับเออ ถ้าอยู่ในซองบุหรี่ก็จะมีทั้งรูป อะไรที่มันน่ากลัว มะเร็งตับมะเร็งอะไรแต่ไม่อะไรเป็นโรคหัวใจอะไรคือ เอาซะน่ากลัว แต่ถามว่า ปิดโรงงานผลิตได้ไหม ก็ไม่ได้อีก สรุปจะเอายังไง นะครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้ปิดโรงเหล้าท่านบอกว่ามันทำไม่ได้เคยคิดอยู่แต่มันทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะรัฐยังต้องการเงินภาษีจากภาษีบาปอยู่ มีบางครั้งที่อยากขึ้นภาษีแพงๆ ก็บอกว่า เพื่อเอ่อถ้าขึ้นค่าเหล้าต่อขวด แพง คนจะเลิกดื่ม คนจะเลิกซื้อเหล้า อันนี้ก็เป็นความ คิดที่ เราพูดตรงๆว่าถ้าคนเขาจะกิน มันก็กินเหมือนเดิมนะครับแพงแค่ไหนมันก็กิน ผมยกตัวอย่างเช่นบุหรี่นะครับ เมื่อก่อนนี้มีบุหรี่ไม่ได้โฆษณาให้นะครับบุหรี่กรุงทองรวงทิพย์อะไรอย่างเงี้ยซองละ เอ่อประมาณเจ็ดบาท แปดบาท อันนี้บอกว่าถ้าขึ้นซองละยี่สิบ สามสิบเมื่อไหร่คุณเลิก สุดท้ายมันก็ไม่เลิก ตอนนี้บุหรี่ขึ้นซองละร้อย ค่อยๆขึ้นมาบอกว่าเป็น อยากให้ รณรงค์ให้คนเลิกดูดบุหรี่ ไปติดป้าย ทั่วราชอาณาจักรตรงไหนที่ห้ามตรงไหนถามว่าขึ้นแพงแค่ไหนคนที่สูบเขาก็สูบเหมือนเดิม คนที่ดื่มเขาก็ดื่มเหมือนเดิม รณรงค์กันจะเป็นจะตาย เมาไม่ขับ กับรถสาธารณะ สุดท้ายตำรวจก็อยากจะวัดแอลกอฮอล์กับผู้โดยสารบนรถโดยสาร บนรถแท็กซี่ ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่ผมถาม สรุปแล้ว จะเอาอย่างไร นะเพราะว่าการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยมันล้มเหลว มันล้มเหลว ตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา พอมีระเบียบต่างๆออกมาเกี่ยวกับการที่ประชาชนคนไทยก็รู้ๆมีงานบุญงานบวชเขาก็ฉลองกัน โครงการเมาไม่ขับ ถามว่าดีไหมดี แต่มันไป มันไปเกี่ยวกับประเพณี อันดีงามหรือประเพณีปฏิบัติกัน ผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานอะไรก็แล้วแต่ คนไทย นะครับเลี้ยงฉลองกันมันก็ต้องมีพวกนี้ สุดท้าย ความไม่เหมาะไม่ควร กลายเป็นว่าถ้าหมู่บ้านนี้มีงานบุญประจำปี เจ้าหน้าที่ไปตั้งด่านรอ แม้กระทั่งบนดอยภาคเหนือ ก็มีปัญหา จนชาวบ้านไปล้อมเจ้าหน้าที่ บางหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ขับรถไปตามหมู่บ้านที่เขาเป็นการเป็นงานเป็นงานบุญงานปีกันประจำปีกัน ก็จะไปวัดแอลกอฮอล์เขา ที่ในในบ้าน ในรั้วบ้านเขา อย่างเงี้ย ถามว่าจริงๆแล้วความรู้พวกนี้อะไรเหมาะอะไรควรท่านควรที่จะไปอบรมเจ้าหน้าที่ มากกว่าที่จะเออเหมือนกับว่ามากำหนดขึ้นใหม่เรื่อยๆระเบียบอะไรใหม่ๆเรื่อยๆมันสร้างปัญหาให้กับประชาชนมากมาย แต่ทำไมผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็น นะครับเมาแล้วขับ ไอ้คำว่าเมาแล้วขับบางคนเข้าใจว่ามันแค่ ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันมาออกระเบียบปลีกย่อยออกมามากมายทีนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกันที่ที่ผมอยากจะถาม คุณหมอแท้จริง หลายครั้งที่กฎหมายมันถูกเปลี่ยนแปลงเพราะเวลาท่านจะเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงกฎหมาย ก็จะมีคนที่ถูกรถชน คนที่เมาแล้วขับไปชนเขา แต่อย่าลืมนะครับว่าอุบัติเหตุมันไม่ใช่เฉพาะคนเมาแล้วขับ แต่ก็นั่นแหละครับ บางทีไม่ได้เมาแต่มันเกิดอุบัติเหตุแข้งขาหักก็มากมาย พิกงพิการไปก็มากมาย แล้วสรุป ไปลงที่ เมาแล้วขับ สุดท้ายประเพณีต่างๆจะจัดงานจัดอะไรนี่จะเลี้ยงสังสรรค์กันห้ามยังไงเขาก็เลี้ยง ปรากฏว่าก็ มีผลกระทบมากมาย สรุปแล้วจะเอายังไง มันมีออกระเบียบมาอย่างนี้แล้วประชาชนเจอผลกระทบมากมาย ขึ้นศาล ศาลก็มีคำพิพากษาเป็นแนวเอาไว้ว่า เมาแล้วขับถ้าเป็นรถเก๋งรถสี่ล้อรถยนต์ นะครับก็ แปดพัน ไอ้ที่ผ่านๆมาที่เราเห็นอย่างนั้น ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็ ห้าพัน แต่เบื้องต้นต้องประกันตัวก่อน สองหมื่น อย่างเงี้ยนะครับ นอกเหนือไปจากนั้น มีนอกรอบอีกอย่างเงี้ยแล้วท่านคุมกันได้ไหม คุมเจ้าหน้าที่ได้ไหมก็เท่านั้นเองที่ผมจะถาม แล้วมีบางที่ หลายที่ด้วยไม่ใช่บางที่ มีนายประกันที่ไม่เคยมาโรงพักเลย แต่เจ้าหน้าที่ทำให้เรียบร้อยมีนายประกันมีการเช่าหลักทรัพย์ ทั้งที่ไม่มีหลักทรัพย์มาวางประกันก็ทำเอกสารว่ามีมีการประกันตัว เจ็ดแปดพันไม่ได้คืน ไปเสียศาลอีกแปดพันสรุปแล้ว ก็หมื่นกว่า <laughs> ฮะ อันนี้ประกันชั้นโรงพัก นะครับ ทั้งที่ ศาลเองหรือตุลาการเองท่านได้วางแนวทางเอาไว้ว่าการเรียกค่าเอ่อตอบแทน เกี่ยวกับนายประกัน ถ้าเป็นหลักทรัพย์เรียกได้เท่าไหร่ถ้าเป็นเงินสดเรียกได้เท่าไหร่ แต่สุดท้ายเมื่อประชาชนไม่เข้าใจในข้อกฎหมาย ด้วยความห่วงหากันเมื่อถูกตำรวจจับ กลายเป็นว่าเอาใครใครก็ได้ประกันมา ไม่ต้องการให้ครอบครัวนอนในห้องขัง เจ็ดแปดพันไม่ได้คืน เช้ามา โดนจับสี่ทุ่ม ประกันตัวกว่าจะทำเอกสารกว่าจะทำสำนวนแล้วเสร็จ อะไรก็ไม่รู้นะขั้นตอนผมไม่เข้าใจ กว่าจะแล้วเสร็จหกโมงเช้า พอหกโมงเช้า สิบโมง ให้ มา ที่โรงพัก ตำรวจพาไปขึ้นศาล ประกันออกไปพอประกันออกจากโรงพักได้หกโมงเช้า แล้วกลับไปบ้าน แล้วไปเสียที่ศาลสิบโมงไปศาลเสียอีก แปดพัน แต่เงินที่ประกันชั้นโรงพักไม่ได้คืนอย่างเงี้ยถามว่า มันเป็นความเดือดร้อนไหมเดือดร้อนครับ นะ เอออันนี้แหละหลักเกณฑ์ต่างๆการปราบปรามการทุจริต ผมคือมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมมันไม่เห็นชัด ออกระเบียบมาต่างๆผมผมมองว่า มันเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่ กล่าวหาประชาชน แล้วก็หาผลประโยชน์อันไม่ควรได้ก็เท่านั้น เราไม่ได้สนับสนุนให้เจ้าให้ประชาชนไปดื่มเหล้าแล้วมาขับนะ เออคือเอ่อคุณหมอเองท่านท่านไม่ดื่มท่านก็ เออผมก็ว่ามันดีนะคนที่ไม่ดื่มแล้วมาขับนี่ก็ว่าดี แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ผมสอบถาม ผมเองก็รู้สึกว่า เอ่อท่านไม่เปิดโอกาสให้คนที่เห็นต่างจากท่าน ได้สอบถามแล้วหาข้อสรุปกัน เอ่อท่านก็คือพูดง่ายๆว่าเจตนาแค่ไม่อยากให้คนกินเหล้า เมาแล้วมาขับอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแต่นอกเหนือจากนั้นไปแล้ว เอ่อเมื่อระเบียบหรือกฎหมายหรืออะไรต่างๆมันถูกแก้แล้ว ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับชาวบ้าน อันนี้มากมาย คนไทยมาทำงาน ต่างพื้นที่ไม่มีใครร่ำรวย กลับบ้าน มันจะโดนข้อกล่าวหาต่างๆที่เอ่ออย่างนี้แหละ เอ่อ คือคือเอาง่ายๆว่า ถ้าเอาให้แน่ๆจริงนะเสนอปิดปิดไปเลยครับ เอ่อเพื่อให้ไม่ไม่ให้ประชาชน เอ่อไม่มีไม่มีที่ซื้อ เอาให้เด็ดขาดไปเลย แล้วเจ้าหน้าที่เองก็ ด่านเมาก็ไม่ต้องมาตั้ง นะ เพราะการควบคุมดูแลว่า ถ้าเมาเมาแล้วจะต้องถูกดำเนินคดีมันก็มีว่า ดำเนินคดีบ้างไม่ดำเนินคดีบ้างตรงนี้ใครสอดส่องดูแล แต่เท่าที่พวกเราได้รับข้อร้องเรียนมาเนี่ยมันกลายเป็นว่า ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เขาจะเรียกได้ เราไม่อยากเสียประวัติใช่ไหม ไม่อยากขึ้นศาลใช่ไหม อ่าถ้าขึ้นศาลแล้วจะมีประวัติการอ่าอะไรต่างๆจะติด อะไรต่อไม่อะไรจะไปดำเนินการทางโน่นนี่นั่นก็จะมีประวัติทางกฎหมาย ก็อันนี้มันเป็นมันเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าคนที่ไม่อยากมีประวัติ ก็ต้องต่อรอง จะเรียกว่าช่วยกันไหมหรือว่าจะยังไงอะไรอย่างนี้เราก็นั่นแหละมันเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ ทุจริตต่อหน้าที่ เพราะเมาแล้วขับ โครงการเมาแล้วขับ ปรากฏว่ามันลุกลามไปยันกระทั่งว่านั่งท้ายกระบะก็ห้ามดื่ม ขึ้นรถโดยสารก็ห้ามดื่มสมัยก่อนนี้เราเอ่อคนทำงานอย่างสมมติว่ากลับจากตัดอ้อยบ้าง นะครับ กลับบ้าน นั่งรถไฟ สวนเสเฮฮากัน เออเพื่อนต่างจังหวัดเพื่อนต่างพื้นที่กลับบ้านพร้อมกันสนุกสนานครับ แต่พอมาเจอโครงการที่ปีกย่อยออกจากโครงการเมาแล้วขับนี่ปรากฏว่า คนไทย อาการที่ว่า เอ่อจะเรียกว่ายังไงอ่ะคำว่าลื่นเริงแทบจะทำไม่ได้เลย คบหากับเพื่อนเพื่อนฝูงมาเยี่ยมที่บ้าน ใช่ครับ บางคนบอกว่าถ้าคุณจะดื่มคุณก็ไม่ต้องไปหาเพื่อน ซื้อแล้วก็หิ้วไปนั่งดื่มที่บ้าน อันแสดงว่า ทั้งชีวิตอยู่คนเดียว ไม่ต้องคบใครอะ ใช่ไหม ไม่ต้องคบใครไม่ต้องไปหาเพื่อน สรุปอย่างนั้นใช่ไหมก็คือ ถ้าคุณต้องการจะดื่มคุณก็นั่งนั่งดื่มคนเดียวคุณอยู่บ้านแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแล้วก็ปีกย่อยๆร้านอาหารร้านรวงต่างๆก็อย่างนี้แหละครับมันมันเฉพาะไอ้ที่เมาไม่ขับนะครับ เอออย่างที่ผมเล่า มันเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ เรียกรับผลประโยชน์มากมาย อย่างเช่นเปิดร้านอาหารกำหนดให้เปิดให้ปิดตีสอง นะ พอตีสองร้านก็ปิด แต่ลูกค้ายังไม่กลับเพราะว่า เจ้าหน้าที่ตั้งด่าน เอาสว่างก็สว่างก็ออกมานั่งนอกนอกนอกร้านก็นั่งคุยกันไปจนกระทั่งว่าเจ้าหน้าที่เลิกด่าน เพราะไม่อยากจะไปพอไปเสร็จก็อาจจะเจอข้อหาเมาแล้วขับก็ไม่ขับซะเลย จอดอดหลับอดนอนนั่งรอกันอยู่ที่ร้านทั้งที่ร้านก็ปิดไฟแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ทำไงครับ สุดท้ายก็ เอารถไซเรนเข้ามาเปิดในลานจอดรถของร้านอาหารเปิดไฟวับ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  ไล่ให้คนออกจากร้าน พอออกจากร้านแล้วมันจะไปไหนทีเนี้ยก็เหมือนกับเราเราไปต้อนปลาให้เข้าใส่ใช่ไหม เป็นโอกาสไหม <laughs> อันนี้แหละ เกิดเป็นคนไทย ถ้ามันจนมันก็จนเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเขาเขียนระเบียบเขียนอะไรไว้ต่างๆแล้วมันมันมัน สามารถกล่าวหา สามารถดำเนินการต่างๆเสร็จแล้วก็ สุดท้ายเสียเงินเสียทองสุดท้ายก็ต้องขึ้นศาลสุดท้ายก็ วงจรชีวิตกลับมาจนเหมือนเดิม ผมบอกก่อนนะครับว่าเจตนาผมคือไม่ได้สนับสนุนให้ใครดื่มเหล้า ไม่ได้สนับสนุนไม่ได้เห็นด้วยกับ การที่ คนไทยจะดื่มเหล้าแล้วมาขับ แต่มันมันพอ เราพูดอย่างนี้ปุ๊บ มันก็กลายเป็นว่าเออ ปีกย่อยออกไปอีก พอไม่ขับนั่งท้ายกระบะ เออนั่งอยู่บนรถ ดื่มก็มีความผิดเข้าไปอีกก็คือมีระเบียบออกมาบอกว่าถ้าโดยสารรถห้ามดื่มอีกอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละสิ่งที่ที่เราอยากจะถามว่าเอ๊ะถ้าถ้าสมมติว่าปีกย่อยมันออกมาอย่างนั้นปุ๊บ ชาวบ้านเนี่ย คนที่เดือดร้อนมากที่สุดคือคนจน คนไทยอ่ะทำยังไงมันก็ไอ้นี่ไม่ได้หรอกครับเพราะเขา เอ่อจะจะเรียกว่าเป็นมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วกรณีที่อ้าวดีใจก็ฉลองงานวันเกิดก็ฉลอง นะครับ อ่าครับผมสวัสดีครับ งานวันเกิดก็ฉลอง ทุกอย่างฉลองหมดแต่ มันจะฉลองด้วยน้ำส้มอย่างเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ เพราะเพราะคุณห้ามเขาดื่มไม่ได้หรอกครับเขาก็อาศัยกฎหมายแม่กฎหมายรัฐธรรมนูญ ทุกคนต้องมีเสรีภาพ ในการดื่มกินอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยนะครับ อ่าสุดท้ายกฎหมายรองลงมาจะเป็นระเบียบจะเป็นคำสั่งต่างๆที่รองลงมา อันนั้นแหละมันมันคือปัญหาว่าเออถ้าก็ออกระเบียบมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆก็เหมือนกับว่าเปิดช่องให้ เอ่อเจ้าหน้าที่มามาปฏิบัติกับประชาชนสุดท้ายก็เสียเงินเสียทองคนที่เสียเงินเสียทองคือประชาชน แต่เจ้าหน้าที่ ทำผิดยังไงกว่าจะถึงขั้นลงโทษกันเอาว่า เหนียงยาน เหงือกแห้ง <laughs> โอเคครับมืด ยุงก็เยอะนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชน ถ้าชอบก็กดติดตามในช่อง YouTube นะครับ ของธนภัทร อ่าถ้าถ้ายังไงก็ กดแชร์ให้เพื่อนๆดูถ้ามันเป็นประโยชน์นะถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ มองผ่านๆไปแล้วกันเนาะอ่าส่วนคนที่เอ่อเห็บของเห็บหมาที่เข้ามา ละลานในหน้าบ้านคนอื่นก็ปล่อยเขานะครับอย่าไปถือสา เอออย่าไปถือสาเพราะว่าการถือสาไอ้ของที่มันไม่มีราคามันเสีย มันเสียประโยชน์กับสิ่งที่เราจะไปตอบโต้เขานะครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ